ไปสำคัญต่อบัตรประชาชน ขออนุญาต ให้ในส่วนนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ เผื่อว่าให้โอกาสลูกหลาน สิทธิที่ทบให้ผมจำไม่ได้เยอะแต่ที่สำคัญก็คือหนึ่งคือถ้า จบป .6 ม.3 ก็ต้องเรียนต่อให้ได้ม.6 ครับ ที่สำคัญก็คือเปิดโอกาสให้ลูกหลานเราเนี่ย ที่ สนใจที่อยากจะเป็นนักเรียนในสิบเป็นข้าราชการทหารต่อ ท่านก็ให้สิทธิ์ 80-20 ให้สิทธิ์ของโควต้าของทหารกองบัญชาการจบแล้วก็ ตั้ง 80 ไปสอบ100ก็เอา 80 คน อีก 20 ก็ผู้อื่น ส่วนอื่นๆเป็นสิทธิเงินเดือน มันอาจจะไม่มาก แต่ที่เนี่ยก็คือก็ นอกจากเป็นบทบาทหน้าที่แล้วสิ่งนี้ท่านจะ ทบได้ ให้จุนเจือครอบครัว ก็ขออนุญาตวันนี้มารบกวนแล้วก็มอบสื่อ เพื่อ
การประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์ใช่ครับ เอาละขออนุญาตครับ ผมขออนุญาตมอบเลยเนาะ
ครับ ครับท่านเดี๋ยวให้ตรงป้ายองค์การบริหารเดี๋ยวปิดประตูแป๊บนึงครับแป๊บนึงจะได้ดูสวยงาม
ครับ
การเดินทางมา
วันนี้มี
มอบ
Kon Surin Tamdee มาร่วมด้วยขอบคุณมากครับ
ครับเป็ดครับ คือเราร่วมด้วยช่วยกันในการประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องไม่ว่าแต่จังหวัดสุรินทร์ทั่วประเทศของเราก็จะต้องใช้นโยบายเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมเพราะว่าทุกพื้นที่
ทุกพื้นที่เป็นนโยบายของกองทัพบกครับต้องออกประชาสัมพันธ์เพื่อ หนึ่งก็คือเปิดโอกาสให้ชาวบ้านชาวเมืองที่อยู่ในพื้นที่ได้รับทราบ บางคนอยากจะมีโอกาสแต่ไม่รู้ไม่ได้ข่าวคราว
ไม่ทราบข้อมูลข่าวสาร
ใช่ครับจะไปแต่สัสดีทันทีเนี่ยมันก็ต้องนั่งรถไปเนาะ
เสียเวลา
ไปแค่นั้นก็มันก็ แต่ สถานีวิทยุของกองทัพบกที่ตอนเช้า ก็มีประชาสัมพันธ์อยู่ในส่วนของสุรินทร์เราก็ ขอท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดออกสื่ออยู่เหมือนกันวิทยุ ส่วนผมก็ลงพื้นที่เชิงรุกก็ขออนุญาตวันนี้มารบกวนอบต
ครับ
ท่านนายกครับอนุญาตครับ
ขอบคุณครับ ครับ
จะประสานงานกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับช่วยขอ
ช่วยประชาสัมพันธ์
inkjet ใหญ่มาด้วยฮะ inkjet ใหญ่
นะ
inkjet ใหญ่จะได้สวยงามครับท่านช่วยถือสักนิดหนึ่งครับจะได้เป็นการประชาสัมพันธ์สักครึ่งหนึ่งสักครึ่งหนึ่งครับ
ฟังตรงหน้านี่
ครับท่านครับบรรยายคือจากหน่วยงานเราอีกครั้งหนึ่งชื่อ ทีมงานแล้วยศตำแหน่งของท่านวันนี้เชิญเลยครับท่าน
ได้ครับขอบคุณครับอนุญาตครับ ผมพันตรีขวัญชัยโคชชุมกองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 25 ครับ ท่านผู้บัญชาการท่านพลตรีชัยนครกิจคณะ วันนี้ท่านได้กรุณาให้ชปกล หรือชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วยลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์เชิงรุก พบปะผู้หน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ แล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ มอบสื่อด้วย ชี้แจงทำความเข้าใจเพื่อนำสื่อไปประชาสัมพันธ์ด้วย
ครับผม
แล้วก็ อาจจะลงพบปะผู้นำชุมชนอาจจะไม่ทุกพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย เพื่อให้พี่น้อง ได้รับทราบว่า ในพวกนี้จากนี้เป็นต้นไป
ครับ
คือ 26 มกราคม 68 ครับ รับสมัครทหารออนไลน์กรณีพิเศษ ประจำผลัดที่ 1/68 ที่จะถึง
ครับ
กรณีพิเศษรับ น้องๆลูกหลานอายุ 18-20 ปีในเบื้องต้น หรือผู้ที่มีอายุ 22-29 ปี
ยังได้อีก
ได้ครับที่ไป
ยังได้
คัดเลือกแล้วในผ่านที่ผ่านมาแต่ไม่ผ่าน
ครับ ในที่ผ่อนผัน
ผ่อนผันเนี่ยเมื่อถึงเวลาปุ๊บเนี่ย การผ่อนผันมันอยู่ในกระบวนการอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ก็อย่างที่ คัดเลือกแล้วไม่ผ่าน แต่ด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ก็ยังมาสมัครได้
มีสิทธิ์อีกมีสิทธิ์อีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ มาสมัครได้ใช่ครับใช่ครับ
ให้โอกาสยังให้โอกาส
มาสมัครได้หมายถึงว่าก็ต้องมาตรวจสอบมันอยู่ในกระบวนการเหมือนกันแต่ก็ให้สิทธิ์ ไม่ใช่จับใบดำได้แล้วผมอยากเป็นมากเลยแต่ผม วันนี้ก็ยังมีโอกาส
ให้โอกาสแก้ตัว
22 29 ใช่ครับก็ขออนุญาต
การแก้ตัว
ให้
เชิญชวนด้วย
ให้โอกาสหลังจากที่พลาดมาให้โอกาสกรณีเหมือนกับต้องมีสิทธิ์ไปสมัครเหมือนตำรวจตระเวนชายแดนลักษณะนี้ฮะครับ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ ก็ ในส่วนของน้องๆทหารกองประจำการเนาะสิทธิพิเศษ นอกจากเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงที่จะพึงมีพึงได้
ครับ
อาจจะไม่มากมาย
ครับผม
ก็ประมาณ 11,000 รวมๆแล้ว
อืม
แต่ส่วนออกการออกสนามออกพื้นที่ที่เป็นเบี้ยเลี้ยงพิเศษผมไม่รู้แต่ที่แน่ก็คือในส่วนนี้ปกติ
ได้เบี้ยเลี้ยงอะไรต่างหาก
11,000 จากนั้นอื่นๆที่ผมเห็นสำคัญมากที่สุดก็คือการศึกษา บางคนจบป .6 ม .3 แล้วไม่มีโอกาสต่อ กองทัพบกบังคับ ขอร้อง ต้องเรียนต่อให้จบอย่างน้อยม .6 อื่นๆได้ถ้าผมอยากจะเรียนต่อปริญญาได้ครับทำเรื่องช่วงนี้กองทัพบกก็มีการประสานความร่วมมือกับ ส่วนราชการที่เป็นสถานศึกษาใหญ่ๆสามารถที่จะศึกษาต่อได้ ครับมทรอีสานวิทยาเขตสุรินทร์วิทยาเขตโคราช เห็นว่าในล่าสุดนี้เนี่ย ทำ MOU ร่วมกับรามด้วย
อืม
ก็เพื่อให้โอกาสประชาสัมพันธ์ศึกษา
ให้โอกาส ให้น้องๆทหารที่เข้าไปได้มีโอกาส
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับพี่
น้องๆทหารนี่ต้องเรียน เสร็จแล้ว เวลาว่าง ก็ดูหนังสือไม่มีงานตลอด 24 ชั่วโมงนะ
อืม
แต่ที่แน่ก็คือ 1 การศึกษา 2 เบี้ยเลี้ยง 3 สำคัญที่ ผู้บังคับบัญชาใจดีท่านให้ก็คือการ ศึกษาต่อใน ไม่ใช่ศึกษาต่อที่ท่านบอกว่ารับราชการครับ
ให้รับราชการดิ
นักเรียนใน 10 ทบ
ครับ อืม
นักเรียนใน10ทหารบกที่ท่านเปิดโอกาสให้ก็คือโควต้า 80-20 80% สำหรับทหารกองประจำการที่ปลดแล้ว
ครับ
อีก 20% เป็นของพลเรือน
อืม
ความสามารถของน้องๆทหาร ก็เรียน ตรงๆว่าอาจจะ ไม่แตกต่างกันมากนะอยู่ที่ความตั้งใจของตัวเองที่จะเข้าไปแล้วก็ดูหนังสือเนี่ย สอบ อันนี้เนี่ยก็เหมือนกันที่ผมลงมานี่ก็เผื่อว่าพี่น้องเราที่อยู่ในพื้นที่ อาจจะไม่ได้ทราบข้อมูลข่าวสารหรือไม่มีเวลา ก็เผื่อได้ยินแล้วสนใจไปสมัครที่ สัสดีอำเภอทุกพื้นที่ใช่ครับสัสดีอำเภอครับ
อำเภอหรือจังหวัดเนาะ ทุก ทุกอำเภอทั้ง 17 อำเภอ
ใช่ครับ
เราก็จะมีสัสดีอยู่ณที่ว่าการอำเภอ
ใช่ครับ
17 อำเภอของจังหวัดสุรินทร์หรือทั่วประเทศที่พี่น้องต้องการครับเอา
ใช่ครับ วันนี้ ท่านผู้ช่วยมาด้วย
ครับผม
นี่แหละคนที่จะช่วยงานในพื้นที่ของอำเภอเมือง
ครับอำเภอเมือง
ครับผม
ครับผม
ก็ในส่วนหนึ่งคือ นอกจาก สิทธิต่างๆตรงนั้นแล้ว เวลาการเข้าฝึกเข้าอบรมเนี่ย นโยบายของผบ.ก็คือดูแลให้ดีที่สุดน้องๆน้องใหม่น้องใหญ่น้องเล็กเนี่ย
อือฮึ
เข้าไปปุ๊บเนี่ย พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องภูมิใจแล้วก็มั่นใจได้ว่า ลูกหลานที่เข้าไปนี่ปลอดภัยมี
เป็นที่พึ่ง
สวัสดิการทั้งหลาย
คือเข้าไปแล้วก็เป็นที่พึ่งได้เลย
ใช่ครับ
ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าหนึ่งทหารเราก็เลี้ยงอย่างลูกเต้าเราคนหนึ่ง
ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วง ถูกครับถูกครับ
อย่างผู้บรรยายเนี่ยก็อดีตก็เป็นทหารผ่านศึกเมื่อปี 2528 นะครับนักรบช่องบกก็ได้บัตรผ่านศึกก็เคลื่อนไหวบ่อยฮะเพื่อจะเอาเงินพดุงเกียรติ 3,000 เราก็เป็นจิตอาสาทุกครั้งถ้ามีกิจกรรมของพี่น้องไม่ว่าแต่ตำรวจทหารหรือว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนนะครับเรามีโอกาสเราก็จะประชาสัมพันธ์
พอดี เลย
ครับผมเป็นจิตอาสาให้ครับผมครับผม
ผม มาเจอตรงนี้ผมขออนุญาต ใช้สื่อตรงนี้ในการประชาสัมพันธ์เพื่อให้
ครับผม
พี่น้องเราได้รับทราบด้วยเผื่อพวกมีความสนใจ
ครับผม
เพราะในพื้นที่ชายแดนเนี่ยผมเรียนตรงๆว่าคนที่เข้าใจพื้นที่มากที่สุดก็คือพี่น้องเราที่อยู่ในพื้นที่
ครับ ครับผม
ท่านเราอื่นไม่เคยมา หรือไม่เคยที่จะออกนอก ตามแนวชายแดนก็อาจจะยังไม่เข้าใจในสถานการณ์
อือฮึ ครับผม
ไม่เข้าใจในบทบาทของทหาร
ครับ
แต่ที่แน่ก็คือ Kon Surin Tamdee
อืม
ร่วมเป็นสื่อบอกให้ทราบว่าพื้นที่
ครับผม ครับผม
ทุกพื้นที่ชายแดนเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์มีการทำผิดกฎหมายการ
ครับ ครับครับ
ลักลอบ เจ้าหน้าที่ไม่ใช่เฉพาะทหารตำรวจพลเรือนต้องช่วยกัน ตำรวจทหารก็ทำงานไม่เช่นกัน
เราก็อยากวิงวอนว่าบุตรหลานของท่านส่งเข้าไปเถอะ เพราะว่าหนึ่งอย่างผมเนี่ย เคยเข้าไปแต่ก่อนก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่จะสวยงามไปหมดแต่ผมก็ได้สิ่งดีงามออกมาแล้วเอามาบริหารชีวิต ชีวิตประจำวันมันก็ดีขึ้นมีความอดทนแข็งแกร่งการคำว่าเป็นทหารนี่ครับ
ครับ
สุดยอด
ได้
ออกมาแล้วก็จากคนที่เราดูแล้วแหมไม่น่าใจนี่แต่เป็นคนดีหมด ครับมีระเบียบมีวินัย
ก็ เรียนตรงๆว่าอาจจะไม่ดี 100%แต่ที่แน่ก็คือจิตสำนึกที่ได้ไปประสบพบเจอแล้วก็
อือฮึ
พอเป็นผู้ใหญ่มาปุ๊บเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป
ครับผม
แล้วก็อย่างน้อยๆก็คือไม่นิ่งดูดาย
ครับผม
อาจจะมีโทรศัพท์มือถือเนี่ย ใช้เป็นสื่อในการแจ้งได้ผมจะโทรไปไหนล่ะ ไม่รู้จักใครผมรู้จักแต่ผบ.ร้อยผมก็โทรหาผบ.ร้อยได้
เพราะว่าระเบียบวินัยนี้คุณได้ติดตัวมาแน่นอน
ใช่ครับ เดี๋ยว
ก็ในนามของอบตก็ต้องขอขอบคุณมทบ25นะครับเนาะที่ท่านได้นำสื่อนะครับเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะครับการรับสมัครใน10นะครับ ตั้งแต่อายุ 18 นะครับถึง
พลทหารนะ
พลทหารนะครับ
ใช่
และสิทธิต่างๆที่คุณจะได้รับก็มากมายนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นในนามอบตต้องขอขอบคุณท่านและทีมงานทุกคณะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
ครับวันนี้เราทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้พันที่อบตแกใหญ่ของเรา วันนี้ก็เลยได้เป็นหน่วยงานที่ได้รับการประชาสัมพันธ์ที่ หน่วยได้มามอบให้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องติดตาม กิจกรรมดีๆกับทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเย็นวันนี้พบกันหน้าจอโทรศัพท์พิมพ์เข้าไปครับคนสุรินทร์ทำดีใน YouTube และ Facebook พี่น้องทั่วโลกติดตามได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ